คู่ข่าวเล่าทุกเรื่อง
ช่วงกินเที่ยวเลี้ยวเลาะ หลายคนอาจจะรู้จักวีรสตรีในประวัติศาสตร์ของเราหลายๆท่านด้วยกัน
อืม ครับ
นะคะแต่ว่าจะรู้ลึกไหมรู้จริงแค่ไหนอันนี้ไม่รู้
อืม
คุณคนโคราช
อ้าวยะโมยะโมโคราชต้องยะโมใช่
ท้าวสุรนารีแล้วถ้าคนภูเก็ตล่ะ
คนภูเก็ตก็ท้าวเทพสตรีท้าวศรีสุนทร
ท้าวเทพกษัตรี
ท้าวเทพกษัตรีอ้าวผมพูดผิดเหรอ
แต่ถ้าถูกแล้วเทพสตรีเฉยๆ
อ๋อ
เห็นไหมเป็นคนไทยยังเรียกไม่ถูกเลยเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวตามคุณเพลินพิชชูเสนไปดูนะคะ
อ้าวสวย
สวัสดีค่ะ กินเที่ยวเรือล้อวันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมมาชมผลงานศิลปะค่ะ ภายในงานจัดแสดงนิทรรศการศิลปะท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรประจำปี 2560 ค่ะ ภายในงานนี้ค่ะมีการจัดแสดงผลงานภาพวาดนะคะของศิลปินทั่วจังหวัดภูเก็ต รวมถึงยังมีการนำเอาผลงานของน้องๆเยาวชนในพื้นที่ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ไปจนถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มาจัดแสดงให้ได้เยี่ยมชมกันด้วยค่ะ เป้าหมายหลักๆ ก็เพื่อต้องการจะให้มีความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ของเมืองถลางนั่นเอง ไปชมผลงานกันค่ะ ตามมาค่ะ อาจารย์สมเกียรติคะอย่างภาพนี้เป็นภาพฝีมืออาจารย์สมเกียรติค่ะ
ครับผม ใช่ครับผม
ทำไมเลือกวาดภาพนี้แล้วให้ชื่อภาพนี้ว่าอะไรคะอาจารย์
เราคิดเรื่องประวัติศาสตร์เกี่ยวกับ สมัยก่อนที่เกี่ยวกับท้าวเทพสตรีก่อนที่จะออกรบที่ระดมพลขึ้นมา ระดมชาวบ้านขึ้นมาเพื่อมาขอพรจากหลวงพ่อเลยให้ชื่อภาพว่าขอพรหลวงพ่อ
ทำไมอาจารย์ถึง เลือกวาดภาพในช่วงการขอพรหลวงพ่อแทนที่จะวาดช่วงอื่นๆของประวัติศาสตร์
คือ ช่วงก่อนที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราคิดว่า จุดสำคัญที่จุดคือจุดรวม จุดสร้างขวัญและกำลังใจตรงเนี้ย คนจะมองข้ามไปเยอะ
ค่ะ
ส่วนมากคนจะเขียนว่า ตอนออกรบแล้ว ตอนตีค่ายชนะแล้วแล้วก็จะเป็นดาวเด่นมีอนุสาวรีย์แล้วแต่ก็ไม่ได้มองว่าพื้นฐานของก่อนที่จะเป็น สู้รบ สู้ศึกตรงเนี้ยมันต้องมารวมจากชาวบ้านก่อนแล้วก็มารวมตัวแล้วเลยเขียนลักษณะภาพพวกนี้ขึ้นมา
ค่ะ ก็เลยเลือกภาพนี้ขึ้นมาตัวละครของอาจารย์ในภาพนี้มีใครยังไงบ้าง
ใช่ครับ อันนี้คือวัดม่วงโกมารพัฒน์นะครับ
ค่ะ
นะที่ถลางนะครับแล้วก็นี่จะเป็นหลวงพ่อแช่มที่ไป
วัดฉลอง
วัดฉลองที่ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็นี่จะเป็นท้าวเทพสตรีท้าวศรีสุนทรที่มาดู ไอชาวบ้านที่มารวมคนกันอันนี้ก็ชาวบ้านทั่วไปที่มารวม มันมารวมพลกันเพื่อว่ามาขอพรแล้วก็ทำไมเสื้อผ้าที่เราใส่ไม่เหมือนกันเพราะว่า
ไม่เหมือนกันเลย
ใช่เราก็คิดว่าสมัยก่อนเราเป็นชาวบ้านเราไม่ใช่เป็นทหาร
ค่ะ
ถ้าเป็นทหารเราเสื้อสีแดงมันต้องแดงแดงทั้งชุดมีหมวกมีอะไรครบแต่ว่าเนี่ยคือชาวบ้านพอชาวบ้านมีเสื้อยืดบ้างเสื้อสีขาวบ้างแดงบ้างดำบ้างก็แล้วแต่ที่เราคิดขึ้นมา
มาถึงภาพนี้อาจารย์ให้ชื่อว่าอะไรคะ
ราตรีประดับดาวที่ทุ่งถลางครับผม
ทำไมตั้งชื่อว่าราตรีประดับดาว
ภาพนี้ เพราะว่ามัน
สละ
สิ่งมหัศจรรย์ได้เกิดขึ้นมาแล้วหมายความว่าคือเรามีบุคคลที่ดีและมีบุคคลที่มีความสามารถที่จะกอบกู้ประเทศชาติของเราเกิดขึ้นมาแล้วเราเลยเป็นมันเหมือนแสงสว่างของในความมืดอะครับเพราะปกติถ้าเกิดไม่มีท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรขึ้นมาเนี่ยเมืองถลางของเราไม่รู้จะเป็นยังไงเพราะงั้นอันนี้คือแสงสว่างในความมืดของเมืองถลางในปีพ.ศ.นั้นครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะแสดงว่าภาพนี้ก็เป็นภาพหลังจากที่ได้รับชัยชนะแล้ว
ใช่ใช่ครับผม
ค่ะ ความยากของการวาดภาพนี้อยู่ที่อะไรคะ
ภาพนี้ความยากในอยู่ในลักษณะการ action ของภาพให้มันดูมีพลังได้อย่างไรเพราะงั้น การเหมือนการปลุก ระดมกำลังเหมือนสร้างความฮึกเหิมให้กับประชาชนด้วยคือไม่ใช่ว่าเสร็จศึกแล้วจะต้องสบายแล้วจริงๆแล้วเสร็จศึกแล้วยังมีเราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะมีศึกอะไรก็มาต่ออีกใช่ไหมฮะเราก็ต้อง สร้างพลังตรงนี้ไว้ครับผม
เพราะฉะนั้นก็เลยยังต้องอยู่ในช่วงท่าที่ยังแบบมีความแข็งแกร่งเด็ดเดี่ยว
ใช่ ต้องพร้อมที่จะต่อสู้อยู่เสมอครับผม
นี่คือท้าวเทพ
ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรครับผม
กษัตรีท้าวศรีสุนทร ค่ะ มาถึงบริเวณนี้นะคะบริเวณนี้ก็คือภาพวาดฝีมือของน้องๆระดับชั้นอนุบาลเท่านั้นนะคะระดับชั้นอนุบาลแต่ฝีมือไม่อนุบาลเลยนะคะ จะเห็นว่าน้องๆนั้นให้แสงแล้วก็เงาได้อย่างสวยงามมากๆทีเดียวค่ะแต่ละภาพที่น้องๆวาดออกมานะคะก็จะมีการตั้งชื่อภาพด้วยนะคะอย่างเช่นภาพนี้ค่ะ ภาพนี้น้องๆให้ชื่อว่าภูเก็ตมีวันนี้ได้เพราะย่ามุกย่าจันนะคะ ส่วนภาพนี้เป็นของเด็กหญิงกนกออนค่ะให้ชื่อภาพนี้ว่านักรบเมืองถลางค่ะ เราดูแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างนะคะ
ก็รู้สึกภูมิใจอะค่ะที่มีบรรพบุรุษช่วย แบบปกป้องประเทศชาติให้เรามีแผ่นดินอยู่ต่ออะไร
หนูดูนิทรรศการนี้แล้วหนูได้อะไรจากนิทรรศการนี้บ้างนะคะคิดว่า
ก็ได้ทราบเกี่ยวกับ ประวัติ
อืม
การ ทำการรบอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมค่ะ
ในการปกป้องว่าใช้วิธีไหนอะไรยังไง
ค่ะดูแล้วภูมิใจไหมคะ
ภูมิใจค่ะ
ภูมิใจที่ไม่ได้ตกเป็นเมืองขึ้นของพม่า
อืม แล้วดูภาพวันนี้แล้วเราอยากเชิญชวน ให้คนมาดูกันเยอะๆไหมคะ
อยากให้มาดูกันเยอะๆเพราะมันถ่ายทอดถึงประวัติของย่ามุกยาจันทร์
อืม
สำหรับท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรหรือที่ชาวภูเก็ตเรียกว่าย่ามุกย่าจันทร์ถือเป็นวีรสตรีถลางที่ปกปักเมืองถลางให้รอดพ้นจากการเข้าโจมตีของทัพพม่าเมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2328 โดยย่ามุกและย่าจันได้รวบรวมกำลังพลที่เป็นชาวบ้านเข้าสู้ศึกด้วยความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวจนทำให้ทัพพม่าต้องล่าถอย ปัจจุบันจังหวัดภูเก็ตมีการจัดงานสดุดีวีรกรรมท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรขึ้นเป็นประจำทุกปีในระหว่างช่วงวันที่ 10-18 มีนาคมเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของท่านและเหล่าวีรชนผู้กล้าเมืองถลางค่ะ เพลินพิศชูเสนสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน
เป็นวีรสตรีชาวถลางนะคะหน่วย ก็ได้เห็นความ เก่งความสามารถของผู้หญิงไทยในอดีตนะคะ
ครับ บุพกษัตริย์เขาเรียกว่าบรรพบุรุษนะครับที่สร้างบ้านสร้างเมืองเอาไว้นะครับ
ค่ะ
เวลาเราไปบ้านไหนเมืองไหนนี่นะครับก็จะมีโดยเฉพาะเมืองที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่เก่าๆเนี่ยจะมี
อืม ค่ะ
บรรพชนนะครับที่สร้างเอาไว้ ใครไปเห็นอาคารสิ่งปลูกสร้างหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของเก่าๆโบราณโบราณนะ
อืม
อนุรักษ์กันไว้นะครับ
ค่ะ
บางจุดบางที่เนี่ยรื้อทิ้งหมดแล้วก็ไม่เหลือบรรยากาศให้เห็นของเก่าๆ ช่างน่าเสียดาย
ยิ่งนัก
ถูกต้องแล้วจริงๆนะ
เราพักกันนะบัดเดี๋ยวนี้ดีกว่านะคะ
ณบัดนาวเชิญเชิด
คู่ข่าวเล่าทุกเรื่อง